Zero Devil Time ขอต้อนรับสู่ผู้ชมท่านกันเลยรอบนี้ก็มาอยู่เกม New Gundam Breaker เป็นเกมที่เรียกว่านำเอากันพลาจากชีวิตจริงอะที่ปกติเราไปซื้อกล่องซื้ออะไรกันใช่ป่ะแล้วเอามาต่อ แต่เนี่ยคือเราไปต่อสู้ หรือไปซื้อชิ้นส่วนมาแล้วเราก็เอามาประกอบเป็นสร้างกันพลาในแบบของตัวเองจะแจ่มแมวแค่ไหนสิ่งแค่ไหนบอกเลยว่าอยู่ที่อีเมลของคุณทั้งนั้นรอบนี้เราก็จะมาต่อกับ part ที่แล้วกันเลยรอบนี้มาดูเลยว่าเนื้อเรื่องในรอบนี้จะสนุกมันแค่ไหนเจ๋งแค่ไหนและมีหุ่นอะไรกันบ้าง เราก็ไปดูกันเลย เราก็จะมาเปลี่ยนหุ่นกันก่อนก่อนจะเข้าสู่สนามรบ จริงตัวนี้ก็คือ Shining Gundam นะ แต่ว่าเราใช้ชื่อ Modify ไปก่อนเพราะไงเดี๋ยว ผมก็จะมีการเปลี่ยน Modify มันใหม่ แต่รอบนี้เราจะใช้ตัวร่างเดิมมันไปก่อนเพื่อเก็บชิ้นส่วนแล้วค่อยเอามาประกอบลงกันที่หลัง เพื่อใช้ในการทำโปรเจกต์ต่อไป โดยปกติใครที่เคยดูภาคจีอ่ะไม่มีการใช้อาวุธ มีก็มีแค่ใช้ Beam Saber กับปืนที่อยู่ตรงมืออ่ะเพราะการโจมตีหลักของตัว Shining จะเป็นพวกการโจมตีวายุใครที่แบบพี่มันจริงเหรอก็ไปดูกันได้ เป็นกันดั้มที่โคตรสนุกเป็นตัวที่น่าสนใจแล้วก็แปลกตาดี แล้วการควบคุมนั้นจะไม่ใช่การควบคุมแบบปกติแบบเฮ้ยมาเข้า cockpit ขยับด้วยมือปุ่มกดปุ่มนี้ปุ่มนั้นไม่ใช่นะที่ว่าเราคือแกนดั้มแล้วแกนดั้มก็คือส่วนแขนส่วนขาของเราแต่เราจะขยับอะไรก็ขยับแขนขากันเอาโอเคเราก็ไปดูกันเลยว่าร่างเดิมมันจะเป็นยังไง บอกเลยว่าอย่างเท่ยิ่งใช้พลังแบบท่าแท้จริงของมันนี่คือแบบโอ้โหอย่างแจ่มแมว Shining Mode โอ้โหยังกับซูเปอร์ไซย่า
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าชิ้นส่วนมันก็จะไม่มีครบ ถ้าเกิดอันไหนไม่ครบผมก็จะเอายำเอาตัวอื่นใส่เข้าไปแทนก่อน หัวของ Shining ไม่มีงั้นเอา wing ไปใส่ ตัวมีแล้วแขน เอาอันนี้ไปแทนก่อนก็ได้ ก็ backpack ก็ใส่ของตัว Victory 2ไปก่อนแล้วกัน
ไปดูเลยว่าพลังตัวนี้จะเก่งแค่ไหนเนื้อเรื่องในรอบนี้จะเป็นไงไปดูกันเลย บอกเลยมีสนุกไปดูกันเลยว่า chapter ที่6เนี่ยมันจะเป็นยังไง
だからよ。
そうそう。
共犯って。
実際ラプラスの盾の連中に
あ、
大体よ。それを今更
私、あ、
そんなことない。
練習や経過は問わない。
そんなの違う。
じゃあずっと一人で作ってればいいじゃん。あたし、
君。
なんだよ
もういいよ。
お前それ課題終わってねえだけだろ。まあいいや。
心配してごめんね。私、君の前ではしっかりしたお姉さんでいようって決めてたのに。よーねえ、今日もやった、ありがとう。
แหมหุ่นนี่คืออย่างเท่จริงๆ
ガンプラバトル、レディーゴー。クエスト開始ね。頑張りましょう。
บอกเลยว่าการพาตัวนี้เราจะใช้แต่หมัดกับดาบอย่างเดียว ตามสไตล์ของเนื้อเรื่องมาเลยเพราะในเนื้อเรื่องกันดั้มส่วนใหญ่ มันก็ในภาคจีมันจะเป็นพวกใช้วรยุทธ์ แล้วก็อาวุธแต่อาวุธนี่คือส่วนน้อยนะโดยเฉพาะกับ Shining เนี่ยคือน้อยจริง เพราะโดยการโจมตีของ Shining ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหมัดกับกระบวนท่าล้วนๆ
一歩前進だね。さあ、次のクエストも片付けちゃおう。クエスト開始ね。頑張りましょう。始まったわね。さあ、行きましょう。
มาดิมาทูก็มาทูอ่ะ โอ้ย โอ้โห เอ้ย กันดั้มจะเยอะอะไรขนาดนี้วะ
私だって戦える。
อืม อืม นี่ อือหือ โอ้ยนี่อืมอืม โอ้ย
そこよ。
อืม
いい私だってだね。
อืม
戦える。さあ、
โอ้
次のクエストも片付けちゃおう。クエスト開始ね。
นี่ไง นี่ ไหนมีตัวไหนอีก
頑張りましょう。
ซ่านักเหรอซ่านักเหรอ นี่ นี่ไหน
そこよ。ターゲット
อืม
破壊したわ。一歩前進だね。
ควันรัวๆอืม
さあ、次のクエストも片付けちゃおう。
นี่
始まったわね。さあ、行きましょう。
Shining Mode โอ้โหยังกับซูเปอร์ไซย่า
高得点を狙うチャンスね。
นี่
急ぎましょう。
คือความพิเศษของกันดั้มจีตัวเนี้ยสามารถแปลงร่างเป็น Shining Mode อารมณ์เหมือนซูเปอร์ไซย่าได้
食らいなさい。
โอ้โห นี่มาดิ
この
อืม มา มา นี่ อืม อืม มา
やだ、
นี
クエストクリア。いい調子だね。
่ อืม อืม มา อืม ฟันแหลกยับอะจังหวะเนี้ย
私だって
แอคเพ
戦える。
เหรอ
月が見えたわ。回収クエストね。
อืม อืม
パーツの準備はできてる？
นี่ไง
一歩前進だね。さあ、
จังหวะเนี้ยก็คือฟันแหลก
次のクエストも片付けちゃおう。キーパーツ
อืม
回収のチャンスね。
อืม อ้าว ตัวอะไรอะ รู้สึกเพื่อนเราโดนยิงเอาจังเลย
月が見えたわ。
แต่วันนี้เราเอาของไปเก็บกันก่อน กล่อง เก็บ เราต้องเอาชิ้นส่วนมาเก็บก่อนแป๊บนึงก่อนมันจะหล่นหาย
やったー、回収成功。うまくいったね。このクエスト、君ならどう攻略する？
นี่ครับ โทษทีนะเพื่อน โอ้ย ใจเย็นดิแซะ กระหน่ำยิงเอาจังเลย
やったー、クエストクリア。いい調子だね。このクエスト、
อืม
君ならどう攻略する？
อืม นี่ อืม มาดิมา
食らいなさい。
นี่ นี่แน่ อืม
やー、
อืม โอ้ มา super mode มาเลยนะเพื่อน โอ้ย
そこよ。やった、クエストクリア。いい調子だね。来た、キーパーツ回収クエスト。
โอ้ย
どう狙っていくかは君に任せるね。このクエスト、君ならどう攻略する？
กล่องอยู่ไหนอะ อืม อืม อ่า
一歩前進だね。さあ、次のクエストも片付けちゃおう。
เก็บ จังหวะนี้ก็คือเก็บ ฝากด้วยนะเพื่อน
キーパーツ回収のチャンスね。始まったわね。さあ行きましょう。隙あり。
ยิงอะไรล่ะเพื่อน เกือบไปแล้ว
やったー、回収成功。うまくいったね。一歩前進だね。さあ次のクエストも片付けちゃおう。
นั่นก็สบายใจเฉิบเลย
このクエスト、君ならどう攻略する？一歩前進だね。さあ次のクエストも片付けちゃおう。クエスト開始ね。頑張りましょう。
SK เหรอ นี่ไง อยู่ซะนู่นเชียว
そこよ。
อืม
一歩前進だね。さあ次のクエストも片付けちゃおう。
อืม
高得点を狙うチャンスね。急ぎましょう。
อืมอืม อืม super mode รู้จักไหม นี
一歩前進だね。さあ次のクエストも片付けちゃおう。
่ อืม
回収クエストね。パーツの準備はできてる？隙あり。
นี่ Shining Finger
キーパーツ回収のチャンスね。やあ。
キーパーツ回収のチャンスね。
สงสัยต้องเล่นหน่อยละ
隙あり。
อืม
ミッションクリアしたわ。やっぱり君とのミッションは楽しいね。
บอกเลยได้สกอร์นี้มาอย่างเยอะ โอ้โห ได้พอชิ้นส่วนกันดั้มมาใหม่เพียบเลย
なんだかこうして君、あの頃、ううん、すごいよね。ガンプラ作り以外は私、君の作るガンプラが好きなんて。とにかく今はもう二度と負けないんだから。
โอเคก็จบไปเรียบร้อยบอกเลยว่าเกมนี้โคตรสนุกใครยังไม่ได้หามาเล่นก็ไปหากันมาเล่นเป็นเกมที่ใช้จินตนาการแล้วก็ image สร้างออกมาเป็นกำพร้าคุณได้อย่างดีแก้ว่างได้เยี่ยมแจ่มแมวมากแจ่มแมวสุดๆหากผมพูดผิดหรือผมไม่อาจจะแปลภาษาให้ทุกคนได้ก็ต้องขออภัยในณจุดนี้ด้วยเพราะผมเองก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษอ่ะก็พอได้แปลได้เป็นแบบไอ้พวกจุดเล็กน้อยๆอ่อนๆได้นะไอ้จุดยาวๆเร็วๆอันนี้คือผมแปลให้ไม่ได้จริงๆก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกในการแปลภาษาตรงนี้ตรงณจุดนี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันใครอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เต็มที่ไม่อยากพลาด 48 ชั่วโมงกันดูกันเยอะๆกดไลค์กันเยอะๆใครอยากเข้าร่วม 48 ชั่วโมงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้เลยใครมีไอเดียเจ๋งๆที่แบบเฮ้ยพี่มันน่าสนใจอ่ะก็สามารถเอามาเสนอคลิปคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันครั้งหน้าจะอยู่ในเกมอะไรตัวอะไรก็กลับมาเจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย